เทิงมึงครับผม หามีแต้มมีตัว นั่งดูไปไม้ใต้ยิ่งปลาช่อนไปตัวนึงไม่ไม่โดนหรอก เปิดกล้องมาทันพร้อมไม่ได้ช็อตพร้อม กับสวยอยู่แต่ไม่ได้ช็อต ไปไปรอลุ้นตัวใหม่ครับ มานั่งเบิ่งครับไม้นี่มีตัวมีแต้ม ปลาช่อนท่านผู้ชม ปลาช่อนครับปลาช่อนลองลึก ปลาช่อนลองลึก ตัวมันใหญ่หรอก นะ หันหน้าให้ซะด้วย โดนไหมหึสะเดือดขาวเลย ห้าหัวไปปะวะ โอ้ เฮ้ยสะเดือดขาวเลยห้าหัวไปท่านผู้ชมเบย โอ้ โดนไหม เฮ้ย มีปลาท่านผู้ชมปลาอะไรวะ โดนไหม โดนไหมวะ โดนไหมไม่รู้อุ้ยโดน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 ไม่รู้ว่าปลาอะไรท่านผู้ชม เห็นเป็นเงาเงาไหม น้ำลึกอยู่ไม่รู้ตัวตัวไม่น่าใหญ่สักเท่าไหร่ หลุดหรือยัง อู้นั่นไง ปลาอะไรอู้ตะเพียนเล็ก มายังไงเนี่ย โอ้มายังไงวะ หรือว่าปลาอะไรโอ้ แก้วครับ กลางตูเลย หนึ่งแต้มครับผมแก้ว